สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้เราจะพาไปดู CHR นะครับ แต่งแนว crossover นะครับ ว่าจะหน้าตาเป็นยังไง ลูกค้าบอกอยากได้ไม่เหมือนใครนะครับ เดี๋ยวเราทำไปให้ดูว่ารถรุ่นนี้แต่งแล้วหน้าตาจะเป็นยังไง เดี๋ยวไปดูกันครับผม นี่ครับผมพระเอกของเราของวันนี้นะครับ Toyota CHR นะครับ แต่งแนว crossover นะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าเขาแต่งแล้วหน้าตาจะหล่อขนาดไหนใส่แล้วเป็นยังไงนะครับ นี่นะครับล้อเดิมๆ CHR นะครับ เดี๋ยวไปดูกันว่าจะมาใส่ล้อรุ่นไหนกันครับผม นี่ครับแบรนด์น้องใหม่นะครับ Motegi Racing นะครับ MR139 นะครับ แต่งแนวสไตล์ crossover นะครับ หล่อเท่ไม่ซ้ำใครแน่นอนนะครับ นี่เป็นล้อนำเข้าจากอเมริกานะครับ เป็นลายรุ่นใหม่นะครับ เป็นลาย crossover นะครับ ตอนนี้ที่ต่างประเทศได้รับความนิยมอย่างสูงมากนะครับ ล้อขนาดกว้าง 17 คูณ 7 นิ้วครึ่งนะครับ ล้อตัวนี้นะครับ เป็นสไตล์แนวดัชนะครับ เป็นแบบแผ่น เดี๋ยวเรามาดูกันว่าใส่ใน Toyota CHR หน้าตาจะหล่อแบบไหนนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวเตรียมตัวใส่แล้วนะครับ นี่นะครับล้อสีดำนะครับ Motegi Racing ครับผม MR139 นะครับ รุ่นใหม่ล่าสุดนะครับ ตัวนี้ทางร้านเรานะครับ อินเดนมาพิเศษนะครับสำหรับรถแนวนี้นะครับ แนว PPV SUV Crossover นะครับ เราอินเดนมาพิเศษเลยนะครับสำหรับคนที่ใจร้อนนะครับ ไม่อยากรอนะครับ เราอินเดนมาให้พิเศษเลยนะครับนี่นะครับ ใส่แล้วหน้าตาแบบนี้นะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ หน้าตาหล่อเหลาแบบนี้นะครับ Toyota CHR นะครับ แนว crossover ครับผมนะครับ หน้าตาหล่อเหลาแบบนี้ครับผม นี่ดูด้านข้างๆนะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ หน้าตาหล่อแบบนี้นะครับ